สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaPrem Studio นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในรายการเล่าตามหนัง EP ที่ 3 กันแล้วนะครับผม EP นี้นะครับเป็นสงครามการชิงดีชิงเด่น ชิงความเป็นเจ้าคนนายคนแบบมารุมมาตุ้มกันใจกลางเมืองของ2ผู้ท้าชิงตำแหน่งราชาแห่งเหล่าสัตว์ประหลาดและเป็นหนังเรื่องที่ 3 ของ Godzilla Legendary อีกด้วยครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถกลับไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไป ลุยหลังจากเหตุการณ์ความวินาศสันตโรของการปะทะกันระหว่าง Godzilla และมูโตในปี 2014 นะครับผมโลกเนี่ยก็ได้ตระหนักถึงการมีอยู่ของตัวตนขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าเหล่าไททันและไททันที่พบนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ Godzilla และมูโตหรือว่า kong แต่อย่างใดแต่ยังคงมีเหล่าไททันที่หลับไหลอยู่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกใบนี้ผลกระทบครั้งนั้นนะครับส่งผลให้ครอบครัวรัสเซลเนี่ยต้องสูญเสียลูกชายสุดที่รักไปซึ่งเปลี่ยนให้เอมม่าคนเป็นแม่กลายเป็นคนยึดติดกับอดีตทำให้ทะเลาะกับสามีของเธอทั้งคู่จึงแยกกันอยู่โดยเมดิสันลูกสาวที่เหลืออยู่คนเดียวได้อาศัยอยู่กับแม่ของเธอครับโดยอาศัยอยู่ภายในด่านกักเก็บไททันในยูนานประเทศจีนครับผมเป็นจังหวะเดียวกันนั้นที่ไททันอยู่ในไข่เนี่ยก็ได้เวลาฟักตัวออกมาเป็นตัวอ่อนซึ่งชื่อของมันก็คือมอทราแต่ระบบกักเก็บบริเวณของโมนาดเนี่ยกลับไม่ทำงานเหมือนมีคนจงใจปิดระบบทำให้มอทราที่เป็นตัวอ่อนนั้นโกรธเกรี้ยวและทำร้ายคนอย่างบ้าคลั่งโดยการปล่อยใย จึงเป็นโอกาสให้เอมม่าเนี่ยได้นำผลงานการประดิษฐ์ของเธอกับสามีวงเล็บตอนที่อยู่ด้วยกันเมื่อก่อนนะครับออกมาลองของและมันใช้ได้ผลโดยเครื่องมือนี้มีชื่อว่าออก้าเป็นการนำคลื่นความถี่มาแปลงและสื่อสารกับเหล่าไททันทำให้ทำตามคำสั่งหรือเรียกง่ายๆว่าใช้ควบคุมเหล่าไททันนั่นเองครับหลังจากควบคุมมอทราให้สงบเสงี่ยมเจียมตัวได้สำเร็จก็มีผู้ก่อการร้ายบุกเข้ามากราดยิงนักวิจัยอย่างบ้าคลั่งทำให้ทุกคนตายหมดเหลือเพียงแต่เอมม่าเมดิสันและก็เครื่องออก้าเท่านั้นครับผมตัดมาที่การไต่สวนโมนาดเรื่องเหล่าไททันโดยดร.เซริสวะเนี่ยอยากให้มนุษย์อยู่ร่วมกับเหล่าไททันฝ่ายดีที่คอยช่วยเหลือมนุษย์และร่วมมือกันเพื่อกำจัดไททันฝ่ายร้ายอย่างมูโตแต่รัฐบาลสหรัฐไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและจะฆ่าทิ้งทั้งหมดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบดังเช่นในเหตุการณ์ Godzilla ปี 2014 อีกครับผมแต่เถียงกันไปเถียงกันมายังไม่ทันจะได้ข้อสรุปนะครับดร.เซริสวะเนี่ยที่ได้ข่าวเรื่องการกราดยิงอย่างบ้าคลั่งที่ด่านกักเก็บไททันในจีนก็ได้พุ่งพรวดออกไปจากห้องประชุมซะอย่างนั้น เพื่อไปส่งข่าวให้กับสามีของเอมม่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก มาร์ค รัสเซลนะครับผมทำให้มาร์คเนี่ยต้องยอมเข้าแก๊งด็อกเตอร์เซริซาวะเพื่อตามหาครอบครัว รวมถึงเครื่องออก้าที่ถูกขโมยไป ในระหว่างเดินทาง มาร์คก็ได้รับข้อมูลอันน่าตกใจว่าเหล่าไททันที่ได้ถูกค้นพบแล้วทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 17 ตัว และยังมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ โดยตรงนี้เราจะได้เห็นชื่อของพวกมันดังนี้ครับผมโมซุระหรือว่ามอทราโรแดนโกจิราหรือว่า Godzilla นะครับสกายล่าเบเฮมอส kong เมทูเซล่าเลวิทานอัมฮุลัก บาโฟเมตยามาโตโนะโอโรจิ ไทฟอน โมเคลเมมเบ้อาบันดอน บันยิบ คราเคน เทียแมต เซกเมต และควิสซาลโคดอ่านผิดขออภัยนะครับผม และแล้วเราก็มาถึงฐานทัพกลางทะเลแคสเทิลบาโวนะครับ จากการประชุมกันอย่างตึงเครียดเปรี้ยๆเราก็ได้รู้ว่าตัวร้ายของเรื่องเนี่ย ก็คืออดีตผู้พันทหารที่มีชื่อว่าอลันโจนานะครับ โดยเขาเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับการคืนสมดุลธรรมชาติอย่างแรง ซึ่งตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปแอนตาร์กติกาเพื่อกราดยิงอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง รวมถึงคืนชีพไททันปริศนา ที่เป็นอาวุธลับในการทำตามแผนของการคืนสมดุลธรรมชาติของโจนานะครับผม ทั้งฝั่งโมนาดเนี่ยหลังจากพบกับ Godzilla ที่ฐานแคสเทิลบาโวก็ได้รู้ว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปแอนตาร์กติกาจึงได้มุ่งหน้าไปยังด่านกักเก็บไททันปริศนาหรือก็คือ Monster Zero นะครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยจะได้รู้จักมันหลังจากนี้ในชื่อว่ากีโดรานะครับผมงั้นผมขอเรียกว่ากีโดราเลยแล้วกัน จากการปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านระหว่างโมนาดกับกองทัพของโจนาทำให้เอมม่าตัดสินใจเปิดเครื่องออก้าเพื่อปลุกกีโดราให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลอยู่ใต้น้ำแข็งพร้อมทั้งทิ้งท้ายคำพูดว่า
อย่ามา
ฮะ
ไอ้สันขวาน ฉันขอโทษหนีไป
นั่นทำให้ทุกคนในโมนาดชะงนและงงงวยกับการกระทำอันโหดร้ายป่าเถื่อนของเอมม่าอย่างมาก เท่านั้นยังไม่พอกีโดราที่ตื่นขึ้นมายังแดกผู้ช่วยของเซริซาวะที่อุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ภาคแรกไปต่อหน้าต่อตา แต่โชคก็ยังคงเข้าข้างเหล่าโมนาดอยู่บ้าง เมื่อ Godzilla ที่ใช้ทางลัดมุดใต้โลกมาก็ได้เข้าปะทะกับกีโดรากะว่าต้องได้ซัดหน้าเข้าสักหมัดหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันช่างโหดร้าย ก็คือถ้า Godzilla เนี่ยชนะตรงนี้นะฮะหนังมันก็คงจะจบภายใน 40 นาทีครับผม ผู้กำกับเนี่ยก็เลยสั่งให้ Godzilla แพ้ แล้วก็แพ้แบบทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่ายกแรกนั้น Godzilla กากสุดๆ กาก กากชิบหาย จนกระทั่งเขาล้มลงไปและกีโดล่าก็ได้บินหนีไปอย่างเหนือเมฆหลังจากพักฟื้นได้ไม่นานนะครับ เอมม่าก็ต่อสายตรงมายังโมนาดเพื่ออธิบายแผนการของตัวเองให้ฟัง นั่นก็คือเธอจะปล่อยเหล่าไททันเพื่อลดจำนวนประชากรโลก เพราะว่าคนที่อยู่บนโลกตอนนี้ทำให้เกิดมลพิษทำลายป่าไม้ทำลายชีวิตสัตว์มากมาย รวมถึงใช้พลังงานกันอย่างไม่หวั่นไม่ไหว อีกไม่นานประชากรต้องล้นโลกทำให้โลกถึงจุดจบเป็นแน่แท้ และเหล่าไททันเนี่ยแหละคือผู้คืนสมดุลของโลกที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์หลังจากทำลายไปส่วนหนึ่งแล้ว เธอก็จะใช้ออก้าควบคุมเหล่าไททันทำให้โลกสงบสุขอีกครั้งหนึ่งแถมยังหวังดีบอกให้ไปหาที่หลบภัยก่อนตัดสายไปอย่างไร้เยื่อใยเป้าหมายต่อไปของเอมม่าคือโรแดนเมื่อมันตื่นขึ้นมาก็ลงมือถล่มกองทัพและบ้านเมืองจนพินาศแต่ว่าโมนาดเนี่ยก็แก้เกมด้วยการล่อโรแดนไปหากีโดล่านะครับเพื่อให้พวกมันน่ะซัดกันเอง ผลก็คือโรแดนนั้นร่วงลง ร่วงลงน้ำไปตามระเบียบ ซึ่งในระหว่างการปะทะกัน กองทัพสหรัฐก็ได้แอบยิงขีปนาวุธชนิดใหม่ ที่ทำลายออกซิเจนเป็นวงกว้าง ชื่อว่า Oxygen Destroyer นะครับ มายังจุดปะทะระหว่างกิโดล่ากับโรแดน แต่มันก็สายไปเสียแล้ว เพราะว่าพี่ก๊อตของเราเนี่ยที่ไล่ตามกิโดล่ามาเพื่อแก้มือเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าใส่กิโดล่าในสมรภูมิที่พี่ก๊อตได้เปรียบ นั่นก็คือใต้น้ำครับผมทำให้สามารถตัดหัวของกิโดล่าได้หนึ่งหัว แต่การต่อสู้ก็จบลงเมื่อ Oxygen Destroyer มาถึง ผลก็คือพี่ก๊อตของเราปางตาย ส่วนกิโดล่านั้นนอกจากหัวที่หายไปแล้ว ก็ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยครับผม แถมงอกหัวใหม่โชว์แบบแหกทุกกฎวิทยาศาสตร์บนโลก นั่นทำให้เราได้รู้ว่ากิโดล่านั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกครับผม จากการที่เมดิสันต้องทนเห็นโลกชิบหายวายป่วงเพราะว่าแม่ของตัวเอง จึงขโมยออก้าออกมาเพื่อหวังที่หยุดเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ทัน ก่อนที่กิโดล่าจะเรียกรวมพลเหล่าไททันทั่วทุกมุมโลกให้มาอยู่ใต้ตีนของตัวเองสำเร็จ แต่แสงสว่างก็ยังไม่หมดไปซะทีเดียว เพราะว่ามอทราเนี่ยได้ตอบรับคำอธิษฐานของดรหลิง ผู้มีสายสัมพันธ์กับมอทราที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ด้วยการกางปีกสร้างความหวังให้เหล่าโมนาดและได้ระบุตำแหน่งที่พี่ก๊อตของเราพักฟื้นอยู่ ให้ดรเซริซาวะและโมนาดทุกคนเห็นทำให้เกิดแผนการสุดล้ำ โดยการช่วยเหลือพี่ก๊อตนำทีมโดยดรเซริซาวะส่วนทางกองทัพสหรัฐจะล่วงหน้าไปสกัดกีโดล่าเอาไว้ก่อน ระหว่างทางที่แก๊งของดรเซริซาวะดำน้ำลงไปหาพี่ก๊อตถึงบ้าน ก็ได้ค้นพบว่าเคยมีอารยธรรมเก่าแก่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยบูชาและอยู่ร่วมกับ Godzilla มาตั้งแต่สมัยโบราณจมอยู่ส่วนที่ลึกที่สุดของโลกด้วยครับ และจากการเสียสละของดรเซริซาวะในครั้งนี้ที่ขนนิวเคลียร์ไประเบิดบ้านพี่ก๊อตทำให้พระเอกของเรากลับเข้าสู่สนามรบด้วยพลังเกินพิกัดอีกครั้งหนึ่ง ตัดมาที่เมดิสัน ที่ล่อกีโดล่าให้ออกห่างจากผู้คนด้วยเครื่องออก้าทำให้เธอต้องหนีเอาตัวรอดแบบหัวซุกหัวซุน จนสุดท้ายเธอก็จนมุม แต่พี่ก๊อตของเราที่ขอแก้มืออีกครั้งด้วยพลังงานนิวเคลียร์แบบเต็มพิกัดได้พุ่งเข้าใส่กีโดล่าอย่างดุเดือดเลือดพล่าน และการต่อสู้1ต่อ1ยิ่งทวีความเสียหายเข้าไปอีก เมื่อมอทราและโลแดนเข้าสู่สนามรบกลายเป็น2ต่อ2โอ้ย ทางด้านมาร์คที่สุดท้ายก็ได้พบกับครอบครัวของเขาทั้งหมด ก็ร่วมมือกับเอมม่าซ่อมเครื่องออก้าให้ใช้งานได้อีกครั้งเพื่อช่วย Godzilla ที่ถึงแม้ว่าจะกินนิวเคลียร์มาแบบอิ่มๆ แต่ก็ยังสู้กิโดร่าไม่ได้อยู่ดีครับผม การต่อสู้เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของความวินาศสันตโร เมื่อมอทราชนะโรแดนและเข้าปกป้อง Godzilla จนตัวตาย รวมถึงเอมม่าที่ยอมตายเพื่อซื้อเวลาให้พี่ก๊อตได้ใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ที่มอทราทิ้งเอาไว้ให้ควบคุมพลังงานนิวเคลียร์ที่ได้จากดรเซริซาวะทะลุขีดจำกัดของพลังและเข้าสู่ร่าง Burning ได้สำเร็จ ทำให้กิโดร่าเนี่ยที่เก่งเทพซ่ามาตั้งแต่ต้นเรื่องถึงกับร้องขอชีวิต พอแล้ว โอ้ย สุดท้ายก็โดนพี่ก๊อตเหยียบคืนจนตายไปอย่างน่าอเนจอนาถ และพี่ก๊อตของเราก็ได้ขึ้นเป็นราชาแห่งเหล่าไททันนับตั้งแต่สงครามครั้งนั้นมาครับผม หลังจากสงครามจบลง โจนาที่รอดชีวิตมาได้ก็ตามหาหัวกิโดล่าที่ขาดไปจนเจอ และทำการซื้ออย่างลับๆล่อๆ ส่วนมอธาที่ตายไปก็ได้ทิ้งไข่เอาไว้เพื่อฉุกเฉิน แหมช่างรอบคอบซะจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเล่าตามหนัง EP ที่ 3 นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม มีอะไรติชมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ
Nothing can stop me, I just grind and work. Yeah, you know the motto. You know we going hard 'cause we might never see tomorrow. I kept my eye on the face and got real from it. Real. Master patience.